สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมโคโลคาเซียคอฟฟี่คัพของบ้านสวนครูณัฐพลเนาะเมื่อคืนฝนเพิ่งตกไปพอดีค่ะ อันนี้ก็คือขนาดของโคโลคาเซียคอฟฟี่คัพของเราที่เราเอาต้นลูกของเขามาปลูกได้ประมาณ 6 เดือนแล้วนะคะ ก็ สูง ใหญ่มากเท่านี้ ทีนี้เราปลูกยังไงนะคะ เราก็ใช้ปุ๋ยชีวภาพทั่วๆไปนะคะ ก็คือไม่ใช้ปุ๋ยเคมี เพราะว่าถ้าใช้ปุ๋ยเคมีตอนแรกเขาก็จะสวย หลังจากนั้นเขาจะโทรมเนาะเราก็เลยเลือกใช้ปุ๋ยชีวภาพ อาจจะเป็น ปุ๋ยหมักน้ำหมักธรรมชาติทั่วๆไปก็ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเขาก็เริ่มมีลูกให้เราต้นนี้เราเอาลูกเขาไปขายแล้วประมาณ 2 ต้นนะคะ ซึ่งเวลาเราขายเราขายต้นขนาดประมาณนี้นะคะ ที่เราขายไปก็คือขายส่งร้านในราคา 200 บาทนะคะ ปัจจุบันเขามีหน่ออยู่นี่นะคะ 1 2 หน่อที่ 3 นะคะ ก็คือหน่อนี้นี่นะคะ แล้วก็หน่อที่ 4 หน่อเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่หน่อที่ 5 อันนี้ก็คือโคโลคาเซียคอฟฟี่ครับสำหรับการปลูกนะคะคุณปลูกแดด 100%นะคะ เพราะว่าถ้าเราขึ้นไปดูท้องฟ้าจะเห็นว่า นี่ค่ะไม่มีอะไรมาขวางกั้นตรงนี้เลย เราปลูกแดด 100%เลยก็คือเจอแดดทั้งวัน แล้วก็สำหรับการรดน้ำนะคะ เรารดทุกวัน ปุ๋ยเราใส่สัปดาห์ละครั้งบางทีก็ 2 สัปดาห์ครั้งนะคะ นี่ก็คือโคโลคาเซียคอฟฟี่ครับที่ปลูกใส่ท่อแล้วก็ส่วนสูงตอนนี้ก็คือสูงมากกว่าหัวของครูนัทแล้วนะคะ สำหรับท่านใดที่ สนใจที่จะปลูกโคโลคาเซียคอฟฟี่ครับแล้วอยากปลูกให้มันโตแบบนี้ก็ลองปลูกแบบครูนัทดูค่ะ ปลูกแยกต้นเดียวพอนะคะ มันจะโตได้เร็ว สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ